สำเร็จแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องมาก มาชิมกัน คือโดยธรรมชาติของมาเดอลีนน่ะข้างนอกมันจะกรอบๆแห้งๆอยู่แล้ว เป็นขนมไข่ของฝรั่ง หอมเนยแล้วก็หอมมัทฉะนี้จริงๆก็ไม่ได้ว่างนะ แต่อยากกินขนมตัวเอง เนี่ยข้างในมันจะฉ่ำแบบเนี้ย แกก็โฟกัสให้ฉันได้ปะเออ เนี่ยข้างในอะเนื้อมันจะแบบฉ่ำประมาณนี้ มีความหอม วันในปาก ชอบกินขนมตัวเอง มันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอก แต่มันไม่ต้องมานั่งเดารสชาติ คือเราจะรู้มือเราแล้ว ก็มั่นใจได้เลยว่าหวานน้อยแน่นอน ถ้าจะกินมาเดอลีนนะ เตรียมน้ำกินกับเครื่องดื่มจะอร่อย ควรจะมีกระดาษรองหรืออะไรมารอง บางคนกินออฟฟิศกินอะไรเงี้ย มันจะเลอะ มันมีความแตกอยู่ ความเป็นขนมไข่ จะมีความฟูความอะไรเงี้ย แค่นั้นเลย เตรียมตัวรับความอร่อย อร่อยแล้วทำไมไม่ชอบทำขาย ไม่มีเวลา อันนี้เป็นข้างในของมันเลย ไม่ต้องกินน้ำตามนะ มันจะฝืดคอ รูปลักษณ์โอเค กลิ่นโอเค สีโอเค ความอร่อยโอเค ความหวานโอเค สรุป แฮปปี้โอเคหมด กินขนมตัวเอง ไม่เสียใจเลยสักครั้งเดียว